สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวริน Channel เช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการสมัครงานไปอิสราเอลนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรขั้นตอนอะไรบ้าง ติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องบ่าวริน Channel ด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับผม หลังจากที่เราเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะครับให้เราเข้ามาตรง กองบริหารแรงงานไทยเลยครับผม ครับ เสร็จปั๊บเราก็เข้าตรงเว็บไซต์ของกองบริหารครับ โอเคครับเหมือนเดิมครับเราเข้าไปตรงที่ว่า ลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เสร็จปั๊บ ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ครับเราจะมีรหัสผ่านของใครของมันอยู่แล้วนะครับ จำไว้แล้วเรามา ชื่อผู้ใช้งานนะครับเราใส่เข้าไปแต่ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับผมเราก็กดเข้าไป นะครับเข้าสู่ระบบครับ หลังจากเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับมันจะมี ใหม่ถัดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับมันจะมีชื่อนามสกุลของเราอยู่แล้วนะครับถ้าใครลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ มาทางขวามือครับด้านบนนะครับขวามือตรง3ขีดนะครับผมตรง3ขีดย้ำมา3ขีดขวามือด้านบนครับเรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้ว ย้ายมาทางขวามือครับมันจะมีมาอีกหน้าหนึ่งครับผม นี่ครับ ดูครับ สมัคร ไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับข้อที่4ครับผมสำหรับ คนที่สมัครใหม่นะครับเรากดเข้าไปตรงนู้นตรงข้อที่4นะครับสำหรับ คนที่สมัครใหม่นะครับ สมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับแต่ของผมสมัครมาแล้วครับ ผมมาทำงานแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดของผมให้ดูนะครับของผมต้องดูรายการที่5ครับเพราะ ผมไม่สามารถที่จะดูรายการที่4ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาดูรายละเอียดที่ผมสมัครมานะครับ ของผมจะเข้าตรงข้อที่5ครับ โอเคครับถัดมาอีกหน้าหน่อยนะครับ ของผม เป็นรุ่นที่16นะครับเนี่ยมันจะขึ้นมารับสมัครและคัดเลือกคนหางานเพื่อไปทำงานเกษตรกรในอิสราเอลนะครับนี่ ผมสมัครวันที่15พฤศจิกายน64นะครับ สาธารณะผู้สมัครนะครับผม คือว่าเรียบร้อยครับ แต่ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดนะครับ มาตรงนี้ครับนี่ ดำเนินการนะครับนี่ของผม เรากดเข้าไปครับ โอเคครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ครับผม ของผมขึ้นมาเรียบร้อยครับ ยื่นคำร้อง คำขอไปทำงานโดยรัฐจัดส่งครับนี่ มันจะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราสมัครผ่านอะไรเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เขียนชื่อนามสกุลอะไรให้เรียบร้อยครับก่อนเราสมัครตรวจเช็คอะไรให้ ครบทุกขั้นตอนครับผม นี่ครับ กรอกรายละเอียดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เขาให้กรอกนะครับอย่าให้ผิดพลาดนะครับจะทำให้เราเสียเวลานะครับผม แล้วขั้น ตอนสุดท้ายนะครับการ แนบเอกสารอาจจะมีเอกสารเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างนะครับผม มันจะมีอยู่อันดับแรกครับรูปถ่าย2 นิ้วครับ สำเนาหนังสือเดินทางครับผม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาสูติบัตรหรือ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับที่เป็นเด็กชายหรือ วุฒิการศึกษาป.6 นะครับ สำเนา หนังสือเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหลักฐานการพ้นภาระการรับราชการทหารนะครับ สำเนาใบอนุญาตขับขี่รถยนต์หรือรถบรรทุกถ้ามีนะครับ สำเนา บัตรประจำตัวประชาชนผู้ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับที่เราลงทะเบียนไว้ครั้งแรกครับ ขอให้เป็นคนคนเดียวกันนะครับผม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนภรรยานะครับที่เรา ลงทะเบียนไว้ครั้งแรกนะครับ สำเนาทะเบียนสมรสหย่าครับถ้าใครมีครับผม แล้ว เรามาทำการอัปโหลดครับนี่ การอัปโหลดไฟล์นะครับลง โปรแกรมก่อนนะครับจะให้ขาดตกบกพร่องครับนี่ที่จางๆคือไม่มีไม่เป็นไรครับนี่ที่จางๆผมไม่ได้อัปโหลดครับจะมีอยู่1 2 3 4 5 6 6อย่างครับที่ผมอัปโหลด เอกสารพวกนี้เราสามารถไปยื่น ทีหลังได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เจ้าหน้าที่รับเรื่อง อาจจะ เป็นคนละคนกันนะครับไม่ใช่ เหมือนกันนะครับ การอนุมัติหรือไม่อนุมัติมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่นะครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนแค่วันสองวันอนุมัติครับบางคนต้องรอเป็น 4-5 วันก็มีครับการอนุมัติผ่าน หลังจากที่เราสมัคร เสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง กรอกรายละเอียดครบ ยื่นใบสมัครนะครับ เขาจะทำการ ตรวจเอกสารแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดู สมมติเอกสารเราพร้อมทุกอย่างครบ ถ้วนนะครับเขาจะมีเครื่องหมายติ๊กให้เราเอกสาร หลักฐาน ครบถ้วนเขาจะมี ข้อติ๊กให้ นะครับแล้วมันจะมีต่อว่า ผลการพิจารณาเอกสารของท่านผ่านคืออันนี้คือคุณผ่านทุกอย่างนะครับผม ถ้าของเรามีเอกสารไม่พร้อมหรือ เจ้าหน้าที่ให้แก้ไขนะครับมันจะมีตรงนี้ครับเนื่องจากเอกสารต่างๆของท่านมี อะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะแจ้งทางตรงนี้ครับแล้วเขาจะแจ้งผ่านทางอีเมลของเราให้ทำการแก้ไขภายใน 2-3 วันนะครับแก้ไขไม่เกิน3 ครั้งนะครับผมเอกสารทุกอย่างครับ นี่ก็เป็นการสมัครงาน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วกดบันทึกครับทีนี้ก็ รอ ถ้าของใคร อีเมลแจ้งมาว่าผ่านการสมัครคือว่าผ่านทุกอย่างครับ รอจับอันดับอย่างเดียวครับ